เจ้าทำลายรากวิญญาณพลังก็จะสลายไป ที่บำเพ็ญมาอย่างลำบากจะสูญเปล่าไม่อาจฟื้นฟูใหม่ได้ กลายเป็นคนอ่อนแอเจ็บง่ายกว่าคนทั่วไป นี่ไม่คุ้มค่าเลย ข้าชุบชีวิตเจ้าเพื่อชาตินี้เจ้าจะอยู่เพื่อตัวเองได้ตามใจข้าไม่ยอมให้เจ้าเสียสละเพียงนี้เพื่อคนที่ทำร้ายเจ้า
แต่ข้ายังอยากจะ ใช้ชีวิตนี้เคียงข้างอาจารย์ จนแก่เฒ่า กลับไปเถอะหลิงเซียว หลายปีมานี้ ขอบใจเจ้า
ร้าน
ใช้อาวุธเวทคุมไว้
ไม่ต้องสนใจข้าไปชิงกายเนื้อกลับมา
เจ้าสำคัญกว่า ไม่นึกว่ายังมีพลังวิญญาณร่างเดิมอยู่ ข้าพอใจมาก
อาจารย์ เราตีเขาให้สลบจับตัวท่านไปเลยเถอะ
นางพูดถูก ข้า
พูดแค่ครึ่งเดียวหรือว่าไม่กล้ายอมรับกัน
ไม่ใช่แบบนั้น วิชาคำสาป คาถาผนึกคำพูด ตอนนั้นข้าเป็นคนสาปท่าน ไม่ให้พูดความจริงเรื่องบุตรมารใช่ไหม
ข้าอยากบอกความจริงมาโดยตลอด
ข้ารู้แล้ว
ชิงเกอร์เจ้าเลิกโง่เขลาได้แล้ว คนผู้นี้ไม่ควรค่าให้เจ้าฝากฝัง
อาจารย์คือบุตรมารเกิดมาถูกลิขิตเขาไม่ได้ต้องการก็เหมือนมังกรน้อยที่เราเคยช่วยไว้ที่เมืองหลวง คนชั่วเรื่องให้เกิดแต่ไม่มีใครดูแลเกิดนิสัยชั่วร้าย ขอเพียงมีคนชี้ทางสว่างให้เขา10 กว่าปีจนกระทั่งตอนนี้อาจารย์ก็ยัง แอบชดเชยความผิดพลาด ที่ทำไปโดยไม่ตั้งใจตลอด สรุปคือมันผ่านไปแล้ว เรามองไปข้างหน้าเถอะ
ในเมื่อทำใจไม่ได้ แล้วเหตุใดต้องไป จับตัวไว้
ท่านรู้อยู่แล้วว่าข้าจะมา
ข้าส่งคนไปตามโรงเตี๊ยมน้อยใหญ่ในเมืองหลวง และแถวประตูเมืองเพื่อแพร่ข่าวว่าข้าป่วยหนัก ข้ารู้แน่ว่า เจ้าต้องกลับมาเพราะเป็นห่วงข้า เจ้ามักใจอ่อนเสมอ
ใช่ ข้ากลัวท่านจะเป็นอะไร แต่ท่านคิดร้ายกับข้า